สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นรถรุ่น Honda Jazz นะครับปี 2011 นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่วัยรุ่นนิยมมากนะครับสำหรับรถแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ สำหรับ Jazz คันนี้นะครับจะเป็น Jazz ตัวMinor Change นะครับมีการเปลี่ยนโฉมเรียบร้อยนะครับคันนี้จะเป็นปี 2011 นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับจะเป็น 1,500 ซีซีนะครับคันนี้ เราขายนะครับอยู่ที่ 338,000 บาทนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ สำหรับลูกค้าที่มองหานะครับ รถผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท ประมาณ 7,000 ต้นๆนะครับคันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับคันนี้จะเป็นได้สีขาวด้วยนะครับ สำหรับ Jazz คันนี้นะครับ ตัว Minor Change นะครับจะเป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วจะสังเกตนะครับไฟหน้านะครับ สำหรับ Jazz รุ่นนี้จะ Minor Change คือไฟหน้ากับกระจังหน้านะครับนี่นะครับไฟหน้า จะเป็นวงรีนะครับ กันชนหน้านะครับจะเป็นตัว Minor Change นะครับ คันนี้ปี 2011 นะครับ เดี๋ยวผมดูภายนอกนะครับดู วัยรุ่นเขาชอบรุ่นนี้มากเลยนะครับนี่นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ราคานะครับ 338,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะครับฟรีนะครับโปรโมชั่นของเรานะครับ นี่นะครับ สำหรับ Jazz คันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราใส่ ล้อแม็กจะเป็น TE 37นะครับขอบ 15 นะครับขนาดยางนะครับจะเป็น 195 55 R15 นะครับ สำหรับลูกค้านะครับลูกค้าที่ไม่สนใจ ไม่ชอบลายแม็กลายนี้นะครับหรือต้องการลายแม็กลายอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น CE 28 RPF1 อันนี้เราให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนภายนอกก่อนนะครับ สำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับอุปกรณ์ครบนะครับ กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้านะครับนี่นะครับภายในถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ ในด้านระบบความปลอดภัยนะครับทั้ง Airbag ABS ก็มีมาครบหมดแล้วนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับ TE 37นะครับขอบ 15 นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ Jazz i-VTEC นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับรหัสเครื่องยนต์จะเป็น L15 นะครับ นี่นะครับมีไฟทับทิมมาให้ ในส่วนของกันชนท้ายนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ กันชนหลังมาให้อยู่ 4 จุดนะครับนี่นะครับ4 จุดเลย เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับซื้อรถกับเรานะครับ รถของเรานะครับก็คือไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวผมให้ชมวิธีดูความเดิมของรถก่อนนะครับ ตะเข็บกาวนะครับเดิมจากโรงงานนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงท้ายยังไม่มีแกะเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับเป็นปี 2011 นะครับ นี่นะครับ ตะเข็บกาวตรงนี้นะครับเดิมจากโรงงานเลย ดูภายในนะครับภายในถือว่าค่อนข้างสะอาดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวนะครับตะเข็บกาวซอกด้านยางอะไหล่ก็เดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ โอเค ในส่วนของด้านท้ายรถ Jazz คันนี้นะครับถือว่า เป็น รถ5ประตูนะครับที่อำนวยความค่อนข้างอำนวยความสะดวกนะครับ นี่นะครับสามารถเบาะในส่วนของเบาะนะครับสามารถพับได้นะครับนี่นะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อของเยอะๆนะครับ พับเป็นแนวราบเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้ ปี 2011 นะครับราคาที่ 338,000 บาทนะครับ นี่นะครับ อำนวยความสะดวกมากเลยนะครับเผื่อลูกค้าต้องการขนของที่ เยอะนะครับ เบาะแถว2นะครับสามารถพับเป็นแนวราบได้เลยนะครับนี่นะครับ อำนวยความสะดวกอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของ ด้านซ้ายรถนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดอีกนิดนึงนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้าย Honda Jazz รุ่นนี้นะครับจะเป็น LED นะครับในด้านของไฟเบรกนะครับ นี่นะครับ LED มาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายนะครับจะมีล้อแม็ก TE 37 มาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ยางใหม่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ นี่นะครับ ประตูหลังซ้ายนะครับ นี่นะครับถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับอำนวยความสะดวกมีที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะครับ กระจกไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของประตูหน้า ซ้ายนะครับนี่ครับประตูหน้าซ้าย อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พาชมในส่วนของเพจหรือตะเข็บด้านในของรถนะครับ นี่นะครับ เดิมจากโรงงานนะครับรถ Honda ทุกคันต้องมีเพจนะครับ นี่นะครับ น็อตของเรายังไม่มีแกะเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ ในส่วนของประตูหน้าซ้ายนะครับก็เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ดูตะเข็บกาวกระจกไฟฟ้ามีที่วางแก้วถือว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะครับในส่วนของราคาที่ 338,000 บาทนะครับ คันนี้จะเป็นปี 2011 นะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมต่อไปนะครับผมจะพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์สำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับในส่วนของห้องเครื่อง Honda Jazz คันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับผมจะพาชมในส่วนของฝากระโปรงอันนี้คันนี้ก็เดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับตะเข็บกาวเดิมจากโรงงาน นี่นะครับ ตัวรองยางนะครับถือว่าค่อนข้างครบนะครับ ตรงฝากระโปรงนะครับเพจเดิมจากโรงงานนะครับอันนี้ เรือนรางนะครับ สำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับสิ่งที่อำนวยความสะดวกในด้านความปลอดภัยก็มีมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น Airbag กับ ABS นะครับอันนี้คือ ABS นะครับ Honda Jazz คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,500 cc นะครับ i-VTEC นะครับจะเป็น i-VTEC มาให้เลยนะครับ 1,500 cc รหัสเครื่องยนต์จะเป็น L15 นะครับ สำหรับด้านเครื่องยนต์นะครับก่อนออกรถของเรานะครับทุกคันเราถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เราก็รับประกันให้ 3 เดือนหรือ 5,000 กิโลนะครับสำหรับในด้านของเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ เรารับประกันให้นะครับว่ารถเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถ ตัวจริงและทดลองขับได้นะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ นี่นะครับ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ มีแอร์แบ็กมาให้2ใบนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ แอร์เย็นมากเลยนะครับ วิทยุนี่เป็น built-in มาให้จากโรงงานนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ในส่วน สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับจะเป็นที่วางแก้วนะครับตรงคอนโซลกลางนะครับ หรือจะวางแก้วตรงเบรกมือได้นะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับด้านเครื่องเสียงนะครับจะมี USB มาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่ เป็นไฟนะครับ12 โวลต์นะครับ นี่นะครับถือว่าค่อนข้างครบนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้ ในส่วนของราคานะครับอยู่ที่ 338,000 บาทนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ในส่วนด้านเก๊ะนะครับ เก๊ะก็จะมีอยู่เก๊ะบนกับเก๊ะล่างนะครับ นี่นะครับ คู่มือยังครบหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับ นี่นะครับเบาะ หนังนะไอเบาะผ้านะครับถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ โอเค ในด้านอำนวยความสะดวกนะครับก็ กระจกมองข้างก็จะเป็นระบบปรับไฟฟ้านะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ มีเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับสำหรับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะครับเพิ่มความอำนวยความสะดวกนะครับ กระจกไฟฟ้าเราใช้ได้หมดนะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปนะครับ ผม จะพาดูในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับคันนี้จะเป็น Jazz นะครับ Honda Jazz ปี 2011 นะครับ ตัว Minor Change แล้วนะครับคันนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับเราตั้งอยู่ที่ 338,000 บาทนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ 7,000 นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะพามาชมในส่วนของเบาะ Honda Jazz นะครับเบาะถือว่าสภาพค่อนข้างใหม่มากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับเพิ่มความนั่งสบายนะครับในด้านความปลอดภัยนะครับ belt นะครับก็จะมีมาให้2จุดนะครับแล้วก็มี belt ตรงกลางเพิ่มมาอีก1จุดนะครับนี่นะครับ เป็น3จุดนะครับ สำหรับ Honda Jazz คันนี้นะครับเบาะก็สามารถพับนะครับพับเป็นแนวราบได้นะครับทั้ง2ฝั่งนะครับพับได้เลยนี่นะครับเพื่อในการวางของได้นะครับ หรือลูกค้าต้องการวางของที่พื้นนี้นะครับเบาะอันนี้ก็สามารถพับได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับล็อกได้เพื่อวางของตรงนี้นะครับ จะพับอย่างนี้ได้ก็คือทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะหมุนเป็นที่เก็บของได้นะครับ นี่นะครับถ้าเราพับขาเข้าอย่างนี้นะครับเบาะก็จะอยู่อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรายกขาขึ้นมันก็จะปลดล็อกเองอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับภายในถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับสำหรับ Honda Jazz สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ Honda Jazz คันนี้นะครับคันนี้จะเป็น Honda Jazz 1.5V ปี 2011 นะครับ สำหรับลูกค้าที่มองหารถดีๆนะครับรถเป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ คันนี้ราคานะครับ 338,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับผ่อน 6 ปีค่างวดอยู่ประมาณ 7,200 บาทนะครับ ผ่อน 5 ปีค่างวดอยู่ประมาณ 7,900 บาทนะครับ ผ่อน 4 ปีนี่อยู่ค่างวดอยู่ประมาณ 9,000 นิดๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรถของเรานะครับเรารับประกันให้ว่ารถของเรานะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ในส่วนของเลขไมล์เราก็รับประกันให้ลูกค้านะครับ ในส่วนของด้านเครื่องยนต์นะครับทุกคันนะครับซื้อรถกับเรานะครับเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกคันนะครับน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่อง ในส่วนด้านเครื่องยนต์นะครับเรารับประกันให้3เดือนหรือ 5,000 กิโลนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ มองหารถ ผ่อนสบายๆนะครับสำหรับค่างวดผ่อน6ปีอยู่ประมาณ 7,000 นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ไม่สะดวกเดินทางมาต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับของเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ เรามีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ ก่อนสำหรับลูกค้านะครับสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงและทดลองขับได้นะครับโปรโมชั่นของเราวันนี้นะครับเราแถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ลูกค้า1ชุดนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเลือกลายแม็กนะครับไม่ว่าจะเป็น CE 28 RPF1 นะครับ CE 28 นะครับก็เข้ามาเลือกนะครับวันรับรถเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแม็กให้ใหม่ทั้ง4วงเลยนะครับ น็อตสีเราแถมให้1ชุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับเบนซ์88ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ